สวัสดีค่ะพี่ลิซ่า
สวัสดีค่ะพี่ตัน วันนี้เรามารู้จักเกี่ยวกับเท้า เท้าในภาษาอังกฤษอ่านว่า feet
ความสำคัญของอวัยวะ เท้า ใช้เดินและทรงตัว หน้าที่ของเท้า เท้ามีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนไหว เดิน วิ่ง และทรงตัว เท้าประกอบด้วยกระดูกจำนวนมาก ข้อต่อ และเอ็น การดูแลเท้าเป็นสิ่งสำคัญ เช่น เลือกรองเท้าที่เหมาะสม ล้างเท้าให้สะอาด และหลีกเลี่ยงเดินเท้าเปล่าในที่สกปรก เพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
วิธีการดูแลรักษาของเท้า 1. ล้างเท้าให้สะอาด 2. เช็ดให้แห้ง และ 3. ใส่รองเท้าที่ระบายอากาศได้ดี วิธีการดูแลรักษาของเท้า 1. ล้างเท้าให้สะอาด 2. เช็ดให้แห้ง และ 3. ใส่รองเท้าที่ระบายอากาศได้ดี วิธีการ